สวัสดีค่ะ ป้าเดือนสิมาอัปเดตหมากแตงให้เบิ่งอีก อันนี้รุ่นที่ 3 แล้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่งหน่วยกำลังใหญ่ ซุมนั่นเด็ดออกไปแล้ว อันนี้ซุมมัน นี่มาเกิดใหม่หน่วยใหญ่ๆ มันนี่กำลังเกิดพุ้นนะ เห็นบ่ หน่วยขึ้นมาใหญ่ย่อยยำยางอยู่ พู้นอีกหน่วยหนึ่งสี่โกโดอยู่ เบิ่งแล้วมันสี่โกโดอยู่พุ้น กำลังโผล่ออกมา อีก 3-4 มื้อก็ใหญ่เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือกัน เห็นไหม ใหญ่คักแล้ว หน่วยใหญ่แล้ว ป้าเดือนสิพาไปเบิ่งกระรอก กระรอกมันมาไล่นก อันนี้ต้นส้ม กำลังใหญ่ กำลังงาม กระรอกมันมาไล่นกดู ไปบ่ทันนั้นแล่นหนีก่อนนะ แตงลูกใหญ่ๆ ใบเริ่มเหลืองแล้ว รุ่นนี้คือสิเป็นรุ่นที่ 3 รุ่นที่ 4 คือสิบ่ได้ดกปานใดดอก เพราะว่าเป็นหลายรุ่นแล้ว เครือมันก็สิเริ่มตาย มันก็สิเบิดอายุเนาะค่ะเนาะ นี่หน่วยใหญ่ๆ หน่วยนี้ก็ใหญ่ มันบังใบ หน่วยบักใหญ่ นี่ต้นเฟิร์น งามงามงามคักพุ้นนะ ยอดอวบๆ อันนี้เอามาชำหน่อก็ละ เอ้ย ยอดกำลังแตกเนาะค่ะเนาะ บอน อันนี้บอนชื่อว่าบอนอิหยังเนาะ ป้าเดือนจำก็บ่ได้ อันนี้บอนอิหยังเนาะ จำบ่ได้เลย เขาเอาป้ายชื่อออก อันนี้หน่อมันแยกออกมาก็มาปลูกเนาะค่ะเนาะ ปลูกใส่กระถางกำลังขึ้นกำลังงาม ป้าเดือนสิให้เบิ่ง อันนี้ก็หมากนาว นี่กุหลาบ กุหลาบออกบ่ทันนั่นมัน ต้นไม้ใบด่าง อันนี้ก็ใบด่าง ต้นกล้วยน้อย อันนี้สาวน้อยปะแป้ง งามงาม อันนี้ด่างไก่น้อย อันนี้ด่างไก่น้อย กำลังงาม เบิ่งภูด่างป้าเดือน เลื่อยไปพุ้นเบิด เบิ่ง เลื่อยไปพุ้นเบิด ภูด่าง ภูด่าง โอ้อันนี้ต้นนางกวักอันนี้ ที่เอามาจากบ้านนั่นฝรั่ง นี่ต้นนางกวักที่เอามาผีก่อนมันจะได้ตากแดด ที่ฝรั่งเพิ่นให้มามัน เอามาตาก
นั้นคือต้น ดอกหน้าบัวสีขาว
อันไหน ไม่ใช่อันนี้ฉันเอามาที่แรกมันต้นใหญ่นะทีนี้ต้นมันตายฉันเอามาจากบ้านฝรั่งนะ เนี่ย
ไม่อันนั้น ดอกหน้าบัวสีขาว
มันตายไปทีนึงแล้วเลยเอากลับขึ้นมาใส่กระถางใหม่นะ
ไม่ มันขึ้นมาจากกอเก่า
ก็นั่นแหละกอเก่ามันใหญ่มากเลยนะมันเลยตาย
นั่นแหละหมอซื้อมาแล้วมันโดนแดดแล้วมันตาย นี่มันขึ้นมาใหม่จากกอเก่า
เนี่ยเห็นไหม
บ้านฝรั่งหมอนี่แหละซื้อมา
ไม่ใช่ตอนฉันเอามาต้นหนึ่งมันไปไหนอ่ะเขาให้มาต้นหนึ่งนะ
ไม่รู้อันเนี้ยที่หมอซื้อมาแล้วมันตายแล้วก็ นี่มันฟื้นขึ้นมาจากกอเก่า
เนี่ยกอเก่าเนี่ยกอเก่าตัวนี้ นี่ต้นความตายหงายเป็นเกิดมาเต็มเลยนะ เดี๋ยวต้องเอาไป ปลูกก่อนนะ โอ้เกิดมาเต็มเลยต้นความตายหงายเป็น นี่ไง นี่ไง มันเกิด เต็มเลยนะเห็นไหมมันเกิดมาจาก มันหล่นมาจากมันนะ เดี๋ยวต้องเอาไปปลูกก่อน ปลูกขยายพันธุ์ ตกตอนตี 3มันฉันตื่นตี 3พอดี ไล่ไอ้นี่ก็ออกดอกสวยๆนะเนี่ยกระบองเพชร อยู่บ้านนู้นแต่บ้านนี้ยังไม่ออกที่นี่บ้านฝรั่งให้มา อันนี้ดอกชบานี่เขาก็ให้มา ดอกชบา ไม่ค่อย โอ้มันเป็นทีหนึ่งแล้วมันเลยตาย นี่ดอกมันยุบไปหมดแล้ว ดอกยุบไปหมดแล้ว บวบงวดนี้ก็ออกดอกเยอะ บอนสีงามงามดูที่ฉันขยายได้ไม่รู้กี่กระถางเลยนะ โอ้ได้ตั้งหลายกระถางเลย บอนสีแล้วก็มีแก้วสารพัดนึกอีก แก้วสารพัดนึกก็ขยายพันธุ์ได้เยอะแล้ว กำลังแตกกอขึ้นมาอีก ให้เบิ่งบอนงามๆมาตอนนี้ก่อนเด้อค่ะเด้ออยู่รอดปลอดภัยเบิดทุกคนอยู่ดีสำบายความเจ็บจะได้ความไข้จะมี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมสขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามนะคะเด้อ ขอบคุณเทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าให้เบิ่งบอนงามๆมื้อนี้พาทัวร์ สวนดอกไม้ สวัสดีค่ะ